สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นดอกสีเหลืองๆอยู่ในคลิปวิดีโอของอ้อนี้นะคะมันคือดอกของต้นโพทะเลนะคะเพื่อนซึ่งตัวนี้โพทะเลดอกนี้ ต้นนี้มันจะเผยให้เห็นดอกอยู่เพียงช่อเดียวก็คือโพทะเลตัวนี้ดอกมันจะสวยงามคล้ายๆกับดอกของชบานะคะเพื่อนสวยค่ะแล้วก็มาดูผลโพทะเลนะคะเพื่อน ตัวนี้เป็นผลที่มันแห้งจัดนะไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆจะเห็นกันชัดเจนไหมนะคะให้เพื่อนๆดูใบโพทะเล อันนี้ก็คือใบของโพทะเลมันก็จะเป็นเหมือนใบโพเป็นรูปหัวใจค่ะเพื่อน เป็นรูปหัวใจสวยนะคะ เอ่อดอกของโพทะเลมันจะมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่คือดอกของโพทะเลแล้วก็ผลที่มันยังไม่แห้งจัด นี่ก็จะเป็นลำต้นโพทะเลนะคะนี่ผลที่มันยังไม่แห้งจัดจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อน ผลของโพทะเลนะคะขอบคุณเพื่อนนะคะใครสนใจอยากจะได้ เมล็ดพันธุ์โพทะเลไปปลูกติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดพร้อมเพาะโพทะเลขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ